สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Tarot Abundance by Apinya นะคะ ขอบพระคุณทุกๆการติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ ทุกๆการสนับสนุนค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้ได้มีอะไรใหม่ๆมาคุยกันนะคะ ก็อีกไม่ช้าไม่นานนี้ก็กำลังดูเพิ่มเติมอยู่นะคะ ก็วันนี้ให้พี่ไพ่เล่าเรื่องเช่นเคย แต่ก่อนหน้านั้นเราขอเรียนเชิญเพื่อนๆนะคะดูลมหายใจสัก3คู่ค่ะ เข้าและออกนะคะ เข้าให้หายใจเข้าให้ใสใจใสใจสบายนะคะ หายใจออกให้ผ่อนคลาย แล้วก็รู้สบายๆนะคะ สัก3คู่เพื่อเป็นพุทธบูชากันค่ะ เริ่มนะคะ สาธุ สาธุ ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะ ก็ยิ้มน้อยๆที่ใบหน้าด้วยนะคะ เวลาเราอะไรนะ ปฏิบัติสมาธิภาวนาเพื่อนๆลองยิ้มน้อยๆที่ใบหน้าดูนะคะ ก็ขออนุญาตอาราธนาอานุภาพบุญบารมีพลานุภาพของพระปัจเจกพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ อันมีองค์สมเด็จปฐมเป็นองค์ประธานทั้งองค์อดีตปัจจุบันและจะอุบัติขึ้นในอนาคต ขออาราธนาบุญบารมีของคุณพระศรีรัตนตรัย คุณอานุภาพของคุณพระธรรม คุณพระอริยสงฆ์ พระอรหันตขีณาสพผู้วิเศษทุกๆพระองค์ คุณของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวา 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล ทั่วอนันตจักรวาล คุณของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองดูแลปกปักรักษาเราและคุณที่เข้ามารับชมช่อง ขอรวมทั้งคุณของเจ้าที่ของท่านของเรา ปู่ย่าเจ้าที่ ตายายเจ้าที่ ปู่สมเจ้าที่ ขออนุญาตบุญบารมีพลานุภาพทุกทุกท่านทุกๆพระองค์ที่เอ่ยกล่าวมานั้น ได้ให้เราได้อ่านไพ่เปิดใจได้ทำนายถูกต้องตามความเป็นจริง เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อครอบครัวของเพื่อนๆด้วย ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วย แล้วก็คลิปเป็นแรนดอมค่ะ ผิดพลาดพลั้งประการใดก็กราบขออภัยมาณที่นี้ โสตถิเตโหตุสัพพทาค่ะ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่เพื่อนๆในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สัญจิจกัมมัง อสัญจิจกัมมัง อโหสิกัมมัง ขมันตุเม สาธุ สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุค่ะ เริ่มกันนะคะ วันนี้วันพระค่ะ เอาน้อมนำบุญมาฝากนะคะ ไปทำบุญวัดที่สารภี อ้าย เปิดมาเลย อุ้ย เปิดมาหนึ่ง ไม่มีอะไร โห ดูภาพ ไม่เคยออกเลยค่ะ ไม่ธรรมดา ชาวเราทั้งหลายคะ รักกันมากขนาดนี้เลยใช่ไหมคะ <laughs> รักช่องอภิญญามากขนาดนี้เลยใช่ไหมคะ ชาวเราทั้งหลาย ดีใจค่ะ ดีใจ ขอบพระคุณนะคะ เพื่อนๆ ช่วยๆกันแชร์ให้คนมีติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจไม่ใช่ให้เรา ให้คนในครอบครัวเรา <laughs> คนในครอบครัวเราช่วยลุ้นอยู่ แล้วก็ความลับ <laughs> ก็ยังเป็นความลับในครอบครัวอยู่ดี <laughs> เอาละค่ะ พอแล้วนะคะ ขอบพระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ เห็นไหมเพื่อน โอ้โห เยี่ยมเลย 99 ยืนยันพลังงาน ปลง โอ้ย พรุ่งนี้ วันนี้เพิ่งคุยกับพระว่า อ่ะ คนน่ากลัวกว่าผี <laughs> เอาแล้ว ออกมาอีกแล้วเพื่อนๆ ไม่ธรรมดา อ้อ ไม่ธรรมดา ปิ๊ง โอ้ เจ้ากรรมนายเวร เป็นงั้น เอ๊ะ เราจะวางอย่างไรให้ ขออภัยนะคะ ขอเคลื่อนย้ายนิดนึง แปลกดี มองไม่ค่อยเห็นเลย ขอเปิดให้หมดนะคะ น่าจะ3แถวเนาะ โอ้โห สมาธิ เพิ่งออกจากสมาธิ ว้าว ต้นไม้มงคล ดีจังเลย ดีจังเลย ปิ้ง อะไรอ่ะ ตรงนี้อะไร ศัตรูพ่ายแพ้ โอ้ บุญส่งถึง โอ้โห เพื่อนๆ ปิ๊งปิ๊งเลยไหม เดี๋ยวนะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตย้ายข้าวของก่อน <laughs> ก็ขออนุญาตย้ายข้าวของนิดนึง สับไหม ดีจังเลยอะ ท่านท้าวเวส พญานโลก ท่านท้าวเวสนี่ สุดยอด สุดยอด ปิ๊ง อุ้ย โอ้ มี ไม่มีสิแปลกเนาะ ปิ๊ง ตานีทีเหนียว ออกมาอีกแล้ว ย้ำ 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 ย้ำให้ประหยัด <laughs> ไม่ให้ไปช้อปปิ้ง ปิ๊ง ไม่มั่นใจ ปิ๊ง ฤกษ์งามยามดี ใต้สำรับ โอ้ว้าว เจริญก้าวหน้า 88 ยืนยันพลังงาน โอเค เพื่อนๆคะ ก็ ใบนี้เป็นใบแห่งความผูกพันนะคะ ความผูกพันเนี่ย มัน มีอยู่ในครอบครัวเราไม่พอยังมีอยู่ถึงคนรอบข้างเนาะในสถานที่ทำงานหรือผู้คนที่เราติดต่อรายล้อมรอบตัวเราอะค่ะ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนาะ88กับ99นี่ยืนยันพลังงานเลยนะเนี่ย ท่านบอกว่าให้ปรง <laughs> ยังไงก็ก้าวหน้า แต่ว่าให้เราปลงแบบ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นปลงไปเถอะ เพราะว่าในความเป็นปุถุชนน่ะ ยังไงซะก็มีความแบบ รักโลภโกรธหลงที่เหมือนไพ่ใบเนี้ย9933 33บอกคนน่ากลัวกว่าผี แล้วก็มีตรงนี้บอกเป็นเจ้ากรรมนายเวร ก็คือว่า ความผูกพันของผู้คนรอบๆที่ทำให้เพื่อนต้องปลงเนี่ย ไม่ว่าเขาจะมาแบบรักโลภโกรธหลงมาทำอิจฉาริษยาหรือมา ลิ้นสองแฉกกับเราหรือมาล่วงล้ำก้ำเกินเราเนี่ย ให้ถือซะว่าเขาคือเจ้ากรรมนายเวร ให้เราถือซะว่าเขาคือเจ้ากรรมนายเวรอย่าได้ไปอะไรเลยก็คือปลงท่านบอกว่าปลงเพราะว่าอะไร ก็คือในการปฏิบัติสมาธิภาวนาของเราทั้งหลายอะเพื่อนๆนะมันก็ย่อมจะต้องเจออะไรพวกนี้มาแหละนะ มันจะเจอนู่นนั่นนี่เยอะแยะไปหมดเลยนะ ก็อย่าได้กังวลหวั่นไหว เรา ตั้งใจทำจิตให้เป็นกุศลอยู่แล้วเนาะแต่ว่าก็ทำนะเพราะว่าเมื่อเราทำเนี่ยหนี้ที่มีหนี้สินที่มีจะเบาบางเบาคลายจริงๆนะเพื่อนๆแล้วก็จะหายไปในที่สุดจริงๆทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติภาวนาอริยทรัพย์ทางโลกแล้วก็ การตนีถี่เหนียวเพราะไพ่ตนีถี่เหนียวออกมาอีกแล้ว ทั้งนี้ก็คือเพื่อนๆบางท่านอาจจะเชื่อเรื่องไม้มงคลเนาะคะ เชื่อเรื่องไม้มงคลอุ้ยไพ่หลุดไปข้างล่างเนาะเราเลื่อนขึ้นมานะคะเพื่อนอาจจะเชื่อเรื่องต้นไม้มงคล ก็ ในบ้านเพื่อนๆตอนนี้จะมีอะไรอ่ะ กล้วยบัวกล้วยต้นกล้วยเนาะต้นกล้วยเอ่ยกล้วยไม้บัวหรือดอกไม้ต่างๆหรือ ใบเงินทองนาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้นไม้มงคลน่ะถ้ามีนะเพื่อนๆเราแนะนำปลูกเถอะเป็นสิริมงคลจริงๆเนาะเป็นสิริมงคลจริงๆก็ออกมาแบบนี้ก็คงอยากให้เราจิตใจเบิกบานชื่นบานกับต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะอย่างเราปลูกมะลิอย่างเงี้ยก็ได้ถวายพระอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเนาะอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นเนี่ยอยู่ข้างใต้ตรงนี้พอดีเลยนะต้นไม้มงคลอยู่ข้างใต้คำว่าปลง <laughs> หมายถึงว่าออกไปสู่ธรรมชาติแล้วก็นะถ้าเราอยู่กับต้นไม้อยู่กับธรรมชาติเราจะปลงได้เราจะสบายได้หรือเราทำสมาธิเราก็ปลงได้เหมือนกันนะเข้าไปสมาธิภาวนาวันนี้ก็แบบมีปี๊ดบ้างนิดนึงมีไม่นิดมั้ง <laughs> จะให้เขาเช่าบ้านแม่ในหน้าเอาคนเข้าไปทำความสะอาดโดยยังไม่รู้เรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยไปบีบคอน้องเราคุยแบบรวบรัดเร็วๆโดยเราไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ไหมมันต้องเคารพสิทธิซึ่งกันและกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรค่ะมันครึ่งๆแล้วกันเขาคงคิดว่าติดต่อ พี่ก็ได้น้องก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันไม่ได้หรอกเพื่อนวันนี้เราก็เลยเรียกกุญแจกลับแล้วเนาะ ศัตรูพ่ายแพ้ไม่ว่าเพื่อนจะทำอะไรถ้าเรายึดมั่นอยู่ในคุณงามความดีคุณธรรมนะคุณธรรม เพื่อนๆเหมือนเราไหมชอบสัจจะชอบคนตรงไปตรงมาชอบความถูกต้องเนาะถูกต้องตรงไปตรงมาไม่มีเล่ห์เหลี่ยมนะไม่มีเล่ห์เหลี่ยม ถึงคุณจะทำธุรกิจกับเราแต่คุณอย่าไปมีเล่ห์เหลี่ยมเอาเรารู้ว่ากำไรมันควรประมาณเท่าไหร่ไม่ได้เราไม่ให้คุณมีกำไรเลยแต่ว่ากำไรแบบเอาเปรียบอะค่าแรงเชียงใหม่เท่ากับค่าแรงบ้านเล็กๆ50ตารางวาจะเท่ากับบ้านแบบ150ตารางวาอย่างเงี้ยค่าแรงทำความสะอาดมันไม่ใช่เพื่อนๆมันไม่ใช่เนาะคิดว่าจะเอาเปรียบกันครั้งหนึ่งได้แล้วจะเอาเปรียบอีกมันก็ไม่ได้ถูกไหมอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจกันหน่อยเข้าใจกันหน่อยเนาะบุญส่งถึงเย้ เพื่อนสิ่งที่เราทำปฏิบัติสมาธิภาวนาเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยอยู่ข้างบนเลยท่านบุญส่งถึงท่านแล้วแล้วท่านน่ะ คลายท่านไปสู่ภพภูมิสูงๆขึ้นแล้วท่านผ่อนคลายแบบ เหมือนคลายการ ผูกกรรมกระทำเวรกับพวกเราอะนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราปฏิบัติสมาธิภาวนาเจ้ากรรมนายเวรแล้วกรวดน้ำด้วยนะเพื่อนๆอย่าลืมกรวดน้ำนะคะกรวดน้ำแล้วยิ่งกรวด หลายคนก็ยิ่งดีนะวันนี้เรา ให้ลูกๆเรากรวดน้ำด้วยกันนะวันนี้ก็ไปวันนี้ไปวัดที่สารภีเนาะลูกๆก็กรวดน้ำด้วยกันด้วยแล้วก็ ทำบ่อยๆเมื่อวานเราก็ให้ คนที่บ้านเราทำเหมือนกรวดน้ำด้วยกันเนาะ ก็ ไม่ว่าเราจะทำอะไร สมาธิภาวนายังไงช่วยได้รอบด้านรอบทิศเลยเนาะแล้วก็อย่าลืมที่จะประหยัด เพราะว่าเมื่อประหยัดแล้วเนี่ยเห็นไหมเป็นเรื่องงามและยามดีเทพเทวาช่วยเราอยู่แล้ว ปิ้ง <laughs> แต่เรายังไม่มั่นใจใช่ไหมมั่นใจได้เลยเนี่ยไพ่ออกมาแล้วว่าสิ่งที่เราทำสมาธิภาวนากรวดน้ำเนี่ยถึงท่านเจ้ากรรมนายเวรแน่นอนท่านน่ะปลดปล่อยพวกเราแล้วตอนนี้เป็นเวลาที่ดีของเราแล้วเนาะเป็นฤกษ์งามยามดีเป็นเวลาที่ดีนี่ไงศัตรูพ่ายแพ้ไง มีเป็นเวลาที่ดีด้วยไหมใช่ใช่นี่ไงเจริญก้าวหน้าไงคะเพื่อนๆ88เจริญก้าวหน้า 99 ปง 33 เขาบอกคนน่ากลัวกว่าผีแล้วก็ระวัง 99 990 90 นี่ฤกษ์งามยามดี ฤกษ์งามยามดี ถึงแม้เรา ในความเป็นมนุษย์เราก็ไม่มั่นใจเนาะกรวดน้ำไปบางทีจะถึงท่านหรือเปล่านะอะไรเงี้ย หลายๆท่านที่ปฏิบัติภาวนาแล้วมีจิตก็ที่บอกว่าวิจารณญาณแต่ละท่าน ก็มีสภาวะญาณสภาวะจิตที่แตกต่างกันไปนะคะ เพราะฉะนั้นหลายท่านก็ทราบว่าถึงแล้ว หลายท่านก็ยังไม่แน่ใจอย่างเงี้ยนะคะ ไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากยืนยันกับเพื่อนๆว่า เจ้ากรรมนายเวรท่านให้ได้รับแล้วนะ ได้รับแล้วนะ เหมือนเมื่อกี้เราพูดต้นคลิปเลยเนาะ <laughs> กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิจกัมมัง อสันจิจกัมมัง อโหสิกัมมังนะคะ ภวันตุเมใช่ไหม นั่นแหละ นั่นแหละ คือ ที่ แผ่เมตตาไม่มีประมาณแผ่ได้ก็แผ่กันไปเรื่อยๆ ช่วยๆกันแผ่ บุญกุศลไปเรื่อยๆนะคะ มาเลยไพ่ขังค่ะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิจะออกแล้ว ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ โอเค ใบที่หนึ่งค่ะ ปิ้ง ว้าวฤาษี Hermit เพื่อนๆ ท่านที่เข้ามาหลายๆท่านนะคะ ก็จะมีองค์ฤาษีที่ปกปักรักษาคุ้มครองดูแลเพื่อนๆอยู่นะ ปุ้ง โอ้ย เบื้องหลังพระปฏิมา โห เหมือนเมื่อคืนเราดูไพ่ที่เป็นคลิปหรือไม่เป็นคลิปว่ะ ไม่เป็นคลิปมั้งหลังจากวางไปสมาธิภาวนาแล้วกลับมาหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วล่ะทำไว้หลายอันแต่บางอันไม่ได้อัดคลิปอะเป็นภาพนิ่งเดี๋ยวจะลงไว้ในโพสต์ อันที่ไม่ได้อัดคลิปก็จะลงไว้ในโพสต์ค่ะก็เผื่อ เพื่อนๆ สนใจนะคะมีออกมาเหมือนกันนะ เพื่อนๆปฏิบัติไปเถอะค่ะนะว่า เป็นสิ่งที่ดีงาม ไม่ว่าพุทธไทยคริสต์อิสลามทั้งหลาย มนุษย์บนโลกใบนี้ค่ะ ศาสนาใดๆก็ตามการปฏิบัติสมาธิภาวนามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำจิตให้ผ่องใสรักษาจิตใจให้บริสุทธิ์แล้วก็ เราไปคอร์สท่านพระอาจารย์โกเอนก้าก็มีแบบต่างชาติมาเยอะแยะดันด้นที่จะมาเลยนะบางทีไม่ได้มาเที่ยวมาเลยดันด้นที่จะมาเข้าวิปัสสนาอย่างเดียวเลยอย่างเงี้ยนะคะ มันได้ทุกชาติศาสนาทุกภาษาจริงๆนะเพราะนั้นการทำจิตให้ผ่องใสบริสุทธิ์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ดีงามมากๆเมื่อกี้เรามีจดอะไรไว้จะมาบอกเพื่อนๆวางไว้ปิ้งโอ้เครียดแป๊บนึง อ๋อ มีสมุดจดเรา เครียด ไม่ใช่เลย มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การปรับสภาวะ เพื่อให้สมดุลน่ะ เพราะตอนนี้ มันออกมาหลายครั้งมากเพื่อนๆแบบมันอาจจะส่วนหนึ่งก็คือเนี่ยมาตรงกับตรงนี้ คืออาจจะแบบ เนี่ยนะมีเรื่องที่แบบคนน่ากลัวกว่าผีใช่ไหม มันถึงแม้มันจะน่ากลัวอย่างไรก็ตามเนี่ยศัตรูพ่ายแพ้เราแหละ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องเครียด แต่ว่าด้วยการที่เราปฏิบัติภาวนาค่ะเพื่อนๆ ยังไงซะ มันก็มีส่วนหนึ่งนะที่มันจะต้องปรับสภาวะจิตด้วยอ่ะ มันอาจจะมีแบบเวียนหัวปวดหัวเหง่งง่างมั่งอะไรก็ไม่เป็นไรนะคะ ความเครียดนี้มันอาจจะมาจากเรื่องทางโลกแล้วก็เรื่องทางธรรมด้วยนะคะ ก็มีทั้งสองส่วนค่ะ ก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรนะ เพราะว่า คือ เพื่อนๆเชื่อไหมว่าการเกิดพอเกิดความเครียดปุ๊บอะเราใช้วิธีอะไรรู้ไหม เราเข้าไปสวดมนต์ เราเข้าไปสวดมนต์นะ ในบทสวดมนต์การสาธยาย การเปล่งเสียงสรรเสริญคุณแห่งพระรัตนตรัยอะ เป็น ในบทพระธรรมที่แบบ พระผู้ชนะมารได้ตรัสไว้ดีแล้วอะเนาะ ครูบาอาจารย์ท่านว่า2 สหัสวรรษนะคือ 2,000 ปีแล้วอ่ะก็ยังทรงสัจจะไว้อย่างน่าอัศจรรย์ มันเป็นเครื่องมืออันวิเศษเลยนะเพื่อนๆในการสรรสร้างพระอริยบุคคล เพราะว่าเป็นสร้างผู้รู้ให้ตามพระองค์ให้บังเกิดขึ้นนะเพราะความหลุดพระองค์เนี่ยหลุดพ้นจากความเวียนว่ายตายเกิดอย่างสิ้นเชิงถูกไหมในการที่เราสวดมนต์เปล่งเสียงสาธยายสรรเสริญคุณแห่งพระรัตนตรัยอย่างที่บอกที่ตามที่พระธรรมของพระองค์บทพระธรรมของพระองค์เนี่ยชำนะมารได้อะตรัสไว้ดีแล้วจริงๆอะ มันทำให้โลกสงบร่มเย็นอะท่านบอกว่ายังให้โลกสงบร่มเย็นอยู่มิส่างซาแล้วก็สายลมแห่งการสาธยายมนต์นั้นน่ะจะเป็นวายุแห่งศรัทธาและปัญญา ก่อให้เกิดโพธิจิตนะซึ่งมันเป็นรากฐานแห่งสมาธิ อันยังให้จิตพวกเราอ่ะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะคะเพื่อนๆเรียกว่าภาวนามยปัญญาค่ะมันเป็นหนทางแห่งการพ้นทุกข์พ้นสันติสุขได้อย่างแท้จริงเลยนะเป็นอีกหนทางเลยนะที่พบสันติสุขได้ ปิ้ง <laughs> เติมแต่ง <laughs> เติมแต่งก็นี่แหละ55อุ้ย55มาอีกแล้วยืนยันพลังงาน <laughs> จริงๆคือ ขอเปิดเพิ่มนะขอเปิดเพิ่มคือไม่ว่าจะอย่างไรเนี่ยอุ้ยนี่องค์ไหนอะองค์พระพุทธเจ้าด้วยนี่เมื่อกี้เราพูดถึงพระพุทธองค์อะ เนี่ยอู้สุดยอดเนี่ยเป็นรูปพระพุทธองค์นั่งบนดอกบัวค่ะเพื่อนๆแล้วก็มีพระกรเยอะมากเนาะ อู้ ในการที่เราแบบ ปฏิบัติภาวนา แม้ใครไม่เห็นเบื้องบนก็เห็นแล้วเราจะอยู่เบื้องหลังนี่งัดข้อออกมาอีกละ ก็ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องที่ต้องงัดข้อกับใครบ้างแต่ว่า จะทำให้เบาใจเย็นใจคลายใจก็ <laughs> สวดมนต์ <laughs> สวดมนต์เข้าไปสวดมนต์นะให้มันบางๆลงบ้างตัวเองโดยตัวเองนะโดยส่วนตัวก็คือใช้วิธีนี้ค่ะเพื่อนๆ ก็คือ บางครั้งอะนะบางครั้งก็มีความจำเป็นน่ะนะเมื่อว่าเรายอมมาแล้วไงไม่ได้ไม่ยอมเคยยอมมาแล้วแล้วตอนนี้ไม่ยอมละก็เลยยอม มีงัดข้อกันบ้างซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นอนัตตาเนาะ <laughs> มันไม่ได้เป็นความว่างเนาะอะไรอย่างเงี้ยปิ้ง ปลดล็อก ว้าว การที่เราอะปล่อยวางได้เนาะ การที่เราแบบ อาจจะมีบ้างแหละรักโลภโกรธหลงเป็นอนัตตาอยู่ในคือมีสติลึกและลึกรู้อะรู้ว่าโกรธนะแล้วกลับมาไม่ใช่ว่า ว่างเปล่าเลยนะเพื่อนๆในการปฏิบัติสมาธิว่านะภาวนาคิดก็รู้ว่าคิดอะก็แค่รู้อะสุดท้ายเดี๋ยวมันก็กลับมาเองแหละสภาวะนั้นน่ะนะเพราะฉะนั้นน่ะมันจะทำให้เราปลดล็อกได้มันจะทำให้เราปลดล็อกได้แล้วก็อีกมุมนึงก็คือ อยู่ข้างล่างด้วย ในเรื่องทางโลกแล้วเนี่ยมันก็จะปลดล็อกได้เช่นกันเราปลดล็อกทางธรรมได้เรื่องทางโลกก็ปลดล็อกได้เนาะท่านก็ย้ำหลายๆหลายๆครั้งเลยว่าช่วงนี้ให้พวกเราแบบตอนนี้ทีเหนียวกันหน่อยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ปิ้ง โอ้พัง พัง game over คือมันจบโอ้ มันอาจจะเกิดจากการพลิกผันนะ game over เนาะในภาษาไทยอาจจะแปลว่าพังแต่ตอนนี้ก็คือ game over มันเหมือนล้มกระดานแล้วเริ่มใหม่อ่ะ ทั้งเรื่องทางโลกและทั้งเรื่องทางธรรมด้วยเพราะว่ามันจะเติบโตไปพร้อมกันแหละ ความรับรู้ทางโลกและความรับรู้ทางธรรมก็จะเติบโตไปพร้อมกันเมื่อเพื่อนเริ่มตนีทีเหนียวเพื่อนเริ่มปลดหนี้ได้เพื่อนก็สมาธิภาวนาอยู่แล้วแล้วก็เลื่อนระดับฌานอยู่แล้วเรื่องทางโลกก็จะ หนี้สินอะไรที่ค้างค้างเหรอก็จะเริ่มปลดหนี้ได้แล้วอย่าลืมอยู่กับธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติแล้วก็ กรวดน้ำอย่าลืมกรวดน้ำเพราะว่าที่บอกเจ้ากรรมนายเวรท่านได้รับแน่นอนก็หลังจากสมาธิภาวนาก็เน้นเรื่องกรวดน้ำเพราะเป็น ช่วงเวลาที่ดีๆเป็นเรื่องงามยามดีที่เพื่อนๆเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอน อย่างแน่นอน 1,000,000% กิ้งกิ้งกิ้ง โอ้ อสรพิษอาจจะมีใครเจออะไรที่มาไม่ดีต่างๆแต่ให้เพื่อนๆมั่นใจว่าทำอะไรเพื่อนๆไม่ได้หรอกเทพเทวดาเห็นไหมออกมามีอย่างน้อยก็มี ฤาษีแล้วเพื่อนๆก็มีองค์พระพุทธเจ้าเนี่ยอยู่เบื้องหลังอยู่เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามอย่าได้กังวลนะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับเพื่อนๆเสมอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้อยู่กับเพื่อนๆเสมอไม่ได้ทิ้งไปไหนท่านยังอยู่กับเราแล้วก็ เมื่อเราทำดีคิดดีท่านเทให้แล้วล่ะนะเศรษฐีทั้งหลาย มหาเศรษฐีใจบุญทั้งหลาย อย่างไรก็ตาม ท่าน อยู่กับเพื่อนๆเสมอ แล้วก็ท่านประทานให้แล้ว เจริญก้าวหน้าเนี่ย ทั้งเรื่องการงานการเงินเนี่ย สีทองมาแล้วแสงสีทอง ทั้งเรื่องภายในด้วยนะ เพื่อนๆเป็นผู้ปฏิบัติที่มีแสงสีทองอยู่ล้อมรอบกายนะ ล้อมรอบด้วยเทวดา รุกขเทวดาทั้งหลายเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงเนาะ อยู่กับเพื่อนๆเต็มไปหมดเลยเนาะ ที่เห็นภาพ แล้วที่ออกมาทางหน้าไพ่ ปิ๊ง ว้าว อิสรภาพมาอีกแล้วเพื่อนๆ เนี่ย ปลดล็อกนะ ปลดล็อกทุกอย่าง ปลดล็อกไม่พอบอกเลยว่าเป็นอิสรภาพ ไม่ช้าไม่นานเนี่ยค่ะเพื่อน 3 เดือน 6 เดือนอย่างน้อยก็ต้องได้ปลดล็อกมา ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งแหละนะ อย่างไรก็ ทำได้ เพื่อนๆทำได้นะ มัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับเราให้มั่นใจเดินหน้าเลย สิ่งไหนที่เป็นสิ่งดีทำดีประพฤติดีนะ โอ้ยช่วงเนี้ยอย่าลืมที่จะเฮียวใจตัวเองนะ เพราะว่าพอมาเลื่อนระดับแล้วอาจจะมีแบบอย่างที่บอกเรื่องทางกายนะที่จะต้องปรับสภาพนะเวียนหัวเปียดปวดหัว กังวลใจหรือมีเรื่องอะไรเรื่องทางโลกเข้ามายุ่งเยอะอะเพราะว่าพอคนจะแบบปฏิบัติเยอะๆมันก็จะมีเรื่องอะไรมันไม่มีบารมีไม่เกิดเนาะก็จะแบบเข้ามา ให้แบบกังวลสงสัย <laughs> เรื่องในวัฏฏะสงสารนี่มันไม่สิ้นไป ว้าว ผู้หลักผู้ใหญ่ออกมาอีกแล้ว ที่รักจ๋า <laughs> ที่รักจ๋า <laughs> อย่างไรก็ตามผู้หลักผู้ใหญ่ ที่อยู่รายล้อมรอบเรา โอ้โห ช่วงนี้อารมณ์แบบไงอะฉุนเฉียวมากเลยใช่ไหม ไม่เป็นไรนะ อาจจะอารมณ์ร้อนวุ่นวายมั่งก็ อย่าลืมสมาธิภาวนาไป <laughs> สมาธิภาวนาไปนะเพื่อนๆ ยังไงซะ <laughs> ยังไงซะก็ยังแบบแวดล้อมไปด้วย ทาง โลกก็เลิศล้ำ ทางธรรมก็เลิศลอย นี่ เลิศลอยเพราะว่ามีเทพเทวดาอยู่ ว้าว ไขว่คว้าดาว ฮัลโหล เห็นไหม นอกจากฤาษีอยู่เนี่ย พระแม่กาลีก็อยู่กับเพื่อน แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ทางโลกก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่กับเพื่อน ไม่ว่าจะเจออสรพิษร้ายทางใดก็ตามนะ เพื่อนๆก็สามารถประสบความสำเร็จเนี่ยเจริญก้าวหน้าไขว่คว้าดาวได้อย่างแน่นอน คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านให้ ท่านให้อยู่แล้วล่ะ อยู่ที่เราว่าเราอะ ปฏิบัติไปเรื่อยๆเถอะ เอาให้มันมากพอแบบ <laughs> เช้าเย็น เช้าเย็นหรือแบบดูลมหายใจอะไร ทำอะไรได้ทำเลยอะเพื่อนๆ กิ้ง <laughs> ถูกใจ ถูกใจ คืออะไรคะอ๋อยถูกใช่ไหมตรงใช่ไหมฮิวใจใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบ ฮิวใจแล้วเป็นคนตรงด้วยเมื่อกี้ก็บอกแล้วชาวเราทั้งหลายอุ้ยตกมาชาวเราทั้งหลายเป็นคนตรงอ่ะแบบตรงตรงอ่ะ คือใครมาทำอะไรเนี่ยนะขอให้ตรงซื่อตรงเถอะเราซื่อตรงด้วย อย่ามาคดในข้องอในกระดูกกับเราหรือแบบลิ้นสองแฉกกับเราไม่ชอบใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ปิ้งเหยียบย่ำ <laughs> คือ นี่ไง <laughs> เหยียบย่ำ มัน นะไม่ชอบคนที่มาเหยียดย่ำเพราะเราชอบความถูกต้องความเป็นธรรม อย่าให้ใครมาเหยียบย่ำซ้ำเติมเราเด็ดขาดพวกเรามีเทพเทวาปกปักรักษาพวกเราอยู่แล้ว อย่าให้ใครมาเหยียบย่ำจิตใจ แย่งชิงอีก โอ้โหเหยียบย่ำไม่พอแย่งชิงด้วย แย่งชิงอะไรอะทรัพย์สมบัติมรดกเหรอ ก็แบ่งกันให้ถูกต้องตามกฎหมายไปไหมอะ ทำกันให้ถูกต้องไปเลยไม่ต้องคิดเยอะ ปิ้ง พรหมลิขิต <laughs> ออกมานะคะ <laughs> ออกมา เพื่อนๆชาวเราทั้งหลายเพื่อนๆมีคู่ที่ดีมากเลยนะออกมาตลอดเลยคู่บุญคู่บารมีพรหมลิขิตขอให้เชื่อมั่นในครอบครัวแล้วก็มีความรักให้กันเยอะๆยิ้มแย้มแจ่มใสว้ายอุปถัมภ์ คู่บุญคู่บารมีอุปถัมภ์ใช่ไหม รวยรวยรวยเฮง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 อยู่ใต้ความเจริญก้าวหน้าทั้งหลายทั้งปวงการเงินการงานทรัพย์ โหยทางโลกก็เลิศล้างทางธรรมก็เพลิดโอ้โหฟื้นฟู สุดยอดกิ้งได้ไหมคะ เพื่อนๆคะ บอกแล้วจะฟื้นฟูทุกอย่างจะเยียวยาทุกอย่าง เมื่อเพื่อนๆปฏิบัติสมาธิภาวนา ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะรักษาคุณงามความดีของเพื่อนๆไว้ค่ะแล้วก็ เราเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเสมอนะก็ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอให้ยึดมั่นในคุณงามความดีนะคะแล้วก็ <laughs> นับ1 ถึง 10ไหมเวลาเกิดอะไรขึ้นมีใครมาเหยียบย่ำแย่งชิงสิ่งใดก็ตามเรามีคู่ชีวิตที่ดีอยู่กับเราเรามีผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนเรามีเทพเทวาอยู่กับเราแล้วเราสามารถฮีลตัวเองได้สุดท้ายปิ้ง เพื่อนๆรับของขวัญจากเบื้องบนไปเลยค่ะ เพื่อนๆรับของขวัญจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาไปเลยนะขอให้เพื่อนๆในคลิปของเราค่ะอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ มีพร้อมพรั่งซึ่งโภคทรัพย์ อริยทรัพย์ทางธรรม อริยทรัพย์ทางโลกนะ ธรรมทรัพย์ ทางธรรมทางโลก ทานทรัพย์นะ ทรัพย์สมบัติ มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ ทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่เพื่อนๆช่องเราค่ะ ในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อนะคะ ชาวเราทุกทุกท่านค่ะที่เข้ามาขอบพระคุณทุกๆการติดตาม ไลค์ แชร์ แล้วก็คอมเมนต์นะคะ เป็นกำลังใจนะ คอมเมนต์ทำให้เรายิ้มได้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า